คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารช่วงระหว่างนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่างานอ่ะคุณอ่ะจะวุ่นวายอยู่กับงานประมาณนี้เลยนะคะ งานก็ค่อนข้างที่จะเยอะหรือมีเรื่องอะไรเข้ามาเยอะแยะ ยุ่งยุ่งเหยิงอีลุงตุงนางประมาณนี้เนาะ ต้องบอกก่อนว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะจะหมดไปกับการที่ดูแลสุขภาพ รักษาตัวเองคนเกิดวันอังคารนะคะ ให้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ คนรักคู่ครองช่วงระหว่างนี้อาจจะห่างไกลกัน ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ไกลกันอยู่แล้ว อยู่ต่างคนต่างอยู่อยู่แล้ว ก็อาจจะได้เดินทางมาพบกันในช่วงระหว่างนี้นะคะ สุขภาพบอกแล้วให้ระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ช่วงระหว่างนี้คนเกิดวันนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยเป็นช่วงเป็นช่วงเวลาที่จะต้องมาดูแลตัวเองนะคะ หลังจากที่ใช้ร่างไปหนักพอสมควรนะคะ โชคลาภ เรียกว่าซื้อน้อยได้ซื้อมากถูกกินนะคะ เลขนำโชคได้แก่ ห้าสามหกศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ